เมื่อวันที่ 15 มีนาคม 2565 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนาได้ดำเนินการจัดให้มีกิจกรรม เนื่องในวันคล้ายวันสถาปนากองบัญชาการกองทัพไทย ประจำปี 2565 ในกิจกรรม Big Cleaning Day โดยกิจกรรมดังกล่าว ได้กำหนดให้หน่วยขึ้นตรง กองบัญชาการหน่วยบัญชาการทหารพัฒนา และหน่วยขึ้นตรง หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา ดำเนินกิจกรรมโดยพร้อมเพรียงกัน ซึ่งกำลังพลของหน่วยบัญชาการทหารพัฒนา ได้ร่วมกันทำความสะอาด ปรับปรุงสภาพพื้นที่ สภาพภูมิทัศน์โดยรอบ บริเวณที่ตั้งของหน่วยทั้งภายในและภายนอกอาคาร ณ ที่ตั้งทั้งส่วนกลางและส่วนภูมิภาค ซึ่งการดำเนินกิจกรรมเป็นไปด้วยความเรียบร้อย
ทรงอ้อมกอดรักแท้แด่ชนหลัก ขอทำดี